ตา ฟ้าดูไม่เหมือนเดิมเลยลูก มันไม่ใช่แค่แสงอาทิตย์ แต่เหมือนแสงที่พูดได้เลยนะ
ใช่ครับอาม่า วันนี้คือวันที่พระโกนาคมนะพุทธเจ้าทรงเปล่งธรรมแรกของพระองค์ โลกทั้งใบเงียบสนิทเหมือนทุกสิ่งกำลังหยุดฟังเสียงนั้น พระองค์ประทับอยู่กลางผืนดินที่ยังแตกร้าวจากความมืดของกัปก่อน รอบกายมีเพียงคนที่แบกบาดแผลในใจ ผู้คนที่ลืมแสงไปนานเหลือเกิน และพระองค์ตรัสขึ้นด้วยเสียงที่สั่นสะเทือนถึงฟ้า ทุกข์ไม่ใช่ศัตรูของเจ้า มันคือครูที่มาสอนให้เจ้ารู้ว่า ยังมีแสงอยู่ในใจที่เจ้าไม่เคยมอง
ลูก นี่มันไม่เหมือนธรรมะที่อาม่าเคยฟังเลย ไม่พูดเรื่องบุญ ไม่พูดเรื่องนรกสวรรค์ แต่พูดเหมือนพระองค์มองเห็นใจเราเลยนะ
ใช่ครับอาม่า พระองค์ไม่ได้มาสอนให้กลัวกรรม แต่ให้เห็นว่าทุกข์คือโอกาสของการรู้แจ้ง เมื่อเราเข้าใจมันทุกข์ก็กลายเป็นแสง ตอนนั้นคนทั้งโลกสิ้นหวังครับ แต่เมื่อพระองค์ตรัสคำว่าทุกข์คือแสง พื้นดินที่แตกระแหงก็เริ่มแตกระอีกครั้ง คราวนี้เพื่อให้ดอกไม้ทองงอกขึ้นแทน
อาม่าเห็นเลยลูก เหมือนโลกทั้งใบเริ่มยิ้มพร้อมกัน ไม่ใช่เพราะไม่มีทุกข์ แต่เพราะเข้าใจว่าทุกข์คือสิ่งที่พาเรากลับบ้าน
แล้วพระองค์ตรัสอีกว่า ผู้ที่เข้าใจทุกข์ของผู้อื่น จะไม่มีวันตกอยู่ในความมืดอีกเลย เสียงนั้นไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็นคลื่นแสงที่สั่นไปทั่วจักรวาล ลมพัดเหมือนสวดมนต์ ต้นไม้ก้มกราบ แม้แสงในเงาก็เริ่มเคลื่อนไหว
อาม่ารู้แล้วลูก ทุกข์ไม่ใช่บาป แต่คือประตูของปัญญา คนที่หนีมันจะไม่เห็นแสง แต่คนที่ยืนอยู่กับมัน เขาจะเห็นพระพุทธเจ้าในใจตัวเอง
ใช่ครับอาม่า พระโกนาคมนะพุทธเจ้าทรงสอนว่า อย่ากลัวเงา เพราะเงาคือที่อยู่ของแสง